มันเช้ามาก
เดินไกลมาก
มันเหนื่อยมากครับ
จบแล้วโว้ย
อบอุ่นมากครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มา
ตอนเช้าง่วงมากเลยค่ะ เขานัด 5:30แต่ว่าหญิงมา6 โมงสนุกสนุก วันนี้รู้สึกจบอะแต่แทบจะลืมไปแล้วว่ากว่าที่มันจะจบได้อะมันแบบเหนื่อยแล้วก็หนักอะคือพอมันจบรู้สึกแบบอ๋อจบแล้วค่ะ
สนุกดีครับได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ตื่นเช้ามากครับวันนี้ ตื่นมาเรียนยังไม่เช้าขนาดนี้เลยครับ
อุ้ยแรงมาก
โล่งครับเหมือนทำตามสิ่งที่พ่อแม่ต้องการได้ครับ แล้วก็เรื่องราวระหว่างทางมันก็เยอะแล้วก็สวยงามมากๆครับ
จริงๆก็รู้สึกดีมากเพราะว่าหลังจากจบไปประมาณ 6 เดือนก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนกลับมาก็เจอเพื่อนเยอะมาก
แล้วเรียนจบแล้วเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยกว่าตอน <laughs> เหนื่อยทำงานเหนื่อยกว่าตอนเรียนเยอะมาก แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้เจอช่วงเรียนเหมือนกัน แล้วก็ความรับผิดชอบอะไรภาระอะไรก็เยอะขึ้นค่ะ
ร้อนมากครับ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ แต่ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับปริญญาแล้ว แล้วก็แบบรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ในที่สุดก็ได้จบครับ
ดีใจค่ะที่จบแล้วนะคะ แล้วก็เราได้แบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็คือแบบรู้สึกดีใจมาก
ก็ภูมิใจที่ได้เรียนจบแล้วครับผม แล้วก็คิดถึงความทรงจำเก่าๆเนาะที่อยู่ที่มหิดลศาลายาครับ
ค่อนข้างเร็วมากเลยครับ เหมือนจริงๆ เพิ่งปีที่แล้วเองที่ก้าวเข้ามาที่นี่ครั้งแรกครับก็ MLC เป็นที่ที่อยู่กับเพื่อนบ่อยอยู่แล้ว ผมก็เลยแบบคิดถึงที่นี่มาก
รู้สึกว่ารอดพ้น <laughs> รอดพ้นจากการเรียนหนักมาแล้วนะคะ ดีใจที่แบบว่าเราสามารถประสบความสำเร็จที่เราตั้งเอาไว้ได้ค่ะ
ดีใจมากเลยนะครับ ก็เหมือนเป็นวันหนึ่งเนาะที่เราประสบความสำเร็จนะครับ จากการที่เรียนจบไป เจอผู้คนมากมายเพื่อนเก่าๆ หรือว่าครอบครัว รวมถึงคนที่มาแสดงความยินดีด้วยก็ดีใจมากเลยวันนี้ครับ
เห็นต่อคิวกันเยอะมากเลยค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับดีใจไม่คิดว่าคนจะมาร่วมถ่ายรูปร่วมยินดีกับเรา น่ารักมากเลยครับใช่
รู้สึกประทับใจครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีครับ
ได้ข่าวว่าพี่ปื้มเนี่ยเป็นคนที่ทำยอดวิวทะลุแสนจากคลิปตรวจ ATK รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ให้ความรู้กับคนนะครับ คนก็เลยสนใจด้วย แล้วก็ทำให้ได้ยอดคนวิวเยอะครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะแบบมาถึงวันนี้สักทีวันที่แบบได้รับ
หายเหนื่อยเวอร์เอาดีๆคือรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ใส่ชุดนี้แล้ว เราก็ดูมีแบบ
สวยมีออร่าเนาะ
ใช่ไหม
ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็อบอุ่นมาก เพราะว่ามีแต่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาหากันเยอะมากเลย ดีใจที่เรียนจบปี 4 สักทีค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ผ่านไปเร็วมากๆเลยครับ ก็ได้เจอเพื่อนๆทั้งจากคณะตัวเองแล้วก็คณะอื่นๆด้วยเหมือนกันครับ ก็คิดถึงมากๆเลยครับ
ก็มีทั้งรู้สึกเสียใจแล้วก็ดีใจนิดนึง เสียใจเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตใน 4 ปีมันรวดเร็วมาก ส่วนที่ดีใจเฮ้ยเราจะได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแหละ เป็นผู้ใหญ่แหละ ก็จะต้องมีการแบบว่าเตรียมตัวมากขึ้นค่ะ
ก็รู้สึกว่าโล่งเนาะเหมือนเราก็เรียนมาตั้งหลายปีแล้วก็จบแล้วก็รู้สึกเหมือนผ่าน achievement หนึ่งในชีวิตละแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสู่วัยทำงานที่จะเป็นชีวิตจริงๆแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆครับที่ได้จบที่มหิดลครับผม
พี่มีนอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่คะ
ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวความรู้ได้มากที่สุดครับ พอย้อนกลับมาครับ เราจะรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ามากๆ ทั้งแบบเรื่องของการเรียนแล้วก็เรื่องของเพื่อนๆด้วยเหมือนกัน
ขอให้ทุกคนแบบว่า ตั้งใจเรียนแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ไปให้ถึงค่ะ
สู้ๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่น้องผ่านไปไม่ได้หรอก ถ้าเราตั้งใจเราทำได้แน่นอน ปีหนึ่งก็สู้ๆหน่อยกิจกรรมเยอะแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
ถ้าเป็นน้องๆปีหนึ่งก็จะบอกว่าอยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในนี้เยอะเพราะว่าจริงๆของหมอที่ศิลาค่ะได้อยู่ที่มหิดลศาลายาแค่ปีเดียว แล้วก็เป็นปีที่ได้เจอเพื่อนได้ทำกิจกรรมได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนเยอะมากจริงๆ พอขึ้นปี 2 ปี 3 ถ้าเกิดช่วยกันเรียนกับเพื่อนก็จะดีมากเพราะว่าเรียนไม่ค่อยทัน
ก็อยากฝากให้กับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ให้สู้ๆค่ะ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว พี่ทำได้น้องก็ทำได้ค่ะ
ถ้าเกิดเราอยากสนใจด้านไหนก็รีบเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับ เพราะว่าที่เนี่ยอาจารย์อะไรเขาก็พยายามคอยช่วยคอยอะไรเราอยู่แล้วครับ จบออกไปก็ ต้องไปเผชิญโลกเองนะครับผม
ก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ ให้ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยให้คุ้มที่สุดที่สำคัญนะคะ ห้ามพลาดเลยก็คือของกินรอบมอ ของกินในมอ คอนเสิร์ตในมหาวิทยาลัย กิจกรรมรักน้องเฟรชชี่ทุกอย่างควรที่จะเก็บให้หมดแล้วก็เก็บในความทรงจำตลอดไปนะคะ
อยากจะบอกว่าในรั้วมหาลัยอะครับผมหลาย ๆ อย่างไม่ได้หาได้ในที่อื่น เช่น มิตรภาพ เช่นอะไรอีกดี เช่นความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ใช้ทุก ๆ วินาทีให้คุ้มค่านะครับ
ก็อยากให้ใช้ชีวิตมหาวิทยาลัยให้มีความสุขแล้วก็สนุกที่สุด ก็อยากให้น้องสนุกสนานค่ะ
ขายของนิดนึงคณะนครสวรรค์แบบมีอะไรดีบ้าง
คณะนครสวรรค์เนี่ย NW ของเรานะคะ มีหลายสาขามากนะคะ น้องๆเรียนเชิญได้จ้า Come on
อุ้ยพี่เขาขายของขนาดนี้นะคะ ใครสนใจก็เข้ามาได้เลยนะคะ มีเคล็ดลับอะไรไหมคะในการแบ่งเวลาเรียนกับทำงาน
ก็ใส่สุดทั้งสองอย่างครับ แล้วก็เรียนก็จะได้ความรู้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาความรู้ไปทำงาน แล้วพอทำงานแบบใส่สุดก็จะได้เงินใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเงินไปทำสิ่งที่อยากทำครับ รักษาสุขภาพร่างกายครับ เป็นเรื่องสำคัญครับ อย่าเมาเยอะครับ
ฝากถึงน้องๆในสาขาเดียวกันกับพี่นะครับผมอยากจะให้พยายามเข้าเนาะรุ่นน้องปีต่อไปก็จะฝึกงานแล้วก็จะได้เติบโตมากขึ้น จะได้มีประสบการณ์มากขึ้น เพื่อที่ว่าสุดท้ายเราจะได้ไปช่วยคนไข้ได้อย่างดีที่สุด เดี๋ยวจะรอวันที่มาถ่ายรูป ปีที่น้องๆจบเหมือนที่พี่จบวันนี้เหมือนกันนะครับผมก็โชคดีครับผม
สำหรับวิศวะนะครับพี่รู้ว่าคณะเราเนี่ยเป็นคณะที่เรียนหนัก แต่ที่สำคัญคือกิจกรรมมันดันเยอะด้วยพี่ก็อยากจะแนะนำเรื่องการแบ่งเวลาครับถ้าเราจะทำกิจกรรมอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่มีเวลาไปเรียนเนี่ยพอจบมารู้สึกว่าเอ้ยถ้าปีนั้นทำเกรดให้ดีกว่านี้ก็จะดีกว่านี้ ไม่แนะนำให้พลาดกิจกรรมนะครับการทำกิจกรรมเนี่ยมันจะทำให้เรามีเพื่อนเยอะขึ้นครับ
ปีไหนของพี่ที่รู้สึกน่าจดจำมากที่สุดคะ
คิดว่าเป็นปีหนึ่งนะครับ ได้ทำกิจกรรมเยอะมากเลย ทั้งดาวเดือน สโมสแตน แล้วก็จัดค่ายรับน้องอะไรเยอะมากเลยครับ ก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นแบบจุดที่ประทับใจแล้วก็อยากเก็บไว้ครับ
ได้ข่าวว่าพี่ปื้มเต้นเก่ง ก็ต้องโชว์ให้น้องๆดูหน่อยไหม
พร้อมมากครับ
เด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้ง ปีไหนของพี่ยาหยีที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันหินที่สุดแล้ว
ปีโควิดอ่ะเราอยู่ปี 3คือมันไปเรียนออนไลน์แล้วแบบใจเรามันแบบ on bed ไง <laughs> มันก็จะ จนแบบเพื่อนบอกยาหยี มีการบ้านนะอย่างนั้นอ่ะก็ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy กับคณะนะ
ก็คงเป็นปี 4 แหละ เพราะว่าของคณะพี่คือปี 4 จะออกไปฝึกงานต่างจังหวัดประมาณ 5 เดือน ไปช่วยคนไข้ที่ห้องฉุกเฉินกันมาก็ค่อนข้างที่จะหินมากๆ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันก็ไม่เหมือนกับในตำราเรียนที่เราเคยเรียนมาก่อนอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นช่วงปี 4 พอดีว่าของหมออะค่ะ มันจะปรับจากการเรียนในห้องเรียนเลคเชอร์ธรรมดาจากตอนปี 3อะขึ้นปี 4 ก็คือไปดูแลคนไข้จริง ๆ ต้องปรับตัวเยอะ ต้องตื่นเช้าขึ้น ต้องทำงานแบบที่ตัวเองไม่เคยทำมันไม่ใช่การเรียนในห้องเรียนตามปกติ
ถ้าด้านการเรียนผมว่าน่าจะประมาณช่วงปี 2 ปี 3 น่าจะเป็นช่วงเรียนที่แบบยากที่สุด เราก็ทำงานด้วยนะครับ แล้วก็แบบวิชาที่เราเรียนเนื้อหาก็ค่อนข้างยาก ก็เลยต้องแบบตั้งใจเรียนนิดหน่อยสำหรับใครที่กำลังหาที่เรียนนะ ผมแนะนำมหิดลเลย แล้วบอกว่า community ที่นี่ก็ friendly มากๆนะครับ และเป็นกันเองเป็นคล้ายๆเหมือนครอบครัวอันใหญ่เลย ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองแวะมา ชมได้นะครับ ตึกสวยมากเลย ลองดูรอบๆนี้ได้ครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
และนี่ค่ะก็คือบรรยากาศการรับปริญญาประจำปีการศึกษา 2563 และ 64 ของมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเอง พี่ๆ คนไหนอยากจะแชร์เรื่องราวต่างๆ ของมหาวิทยาลัยมหิดล ก็สามารถแชร์กันได้ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ น้องๆ รออ่านกันเพียบ และสุดท้ายนี้ค่ะ ขอฝากช่องทางของเราด้วยนะคะ We Mahidol อย่าลืมไปกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย